สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้ารายการซ้ายของวัน ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่คะ ยี่สิบสาม วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นะคะคุณลูกค้าค่ะ รายการนี้ต้องแจ้งเลยว่าเราก็ไม่มีรีวิวนานแล้วเหมือนกันแม่ๆนะคะ รายการนี้เป็นน้องหมานะ แม่ๆท่านไหนที่ขายน้องหมาอยู่แล้วนะ เปิดอ่าขายอุปกรณ์เกี่ยวกับน้องหมา น้องแมวนะคะ คุณลูกค้าค่ะจะเป็นน้องหมาพันธุ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน น้องหมาตัวนี้จะเป็นงานป้ายเมกา งานเมกาคุณลูกค้าค่ะ ป้ายเมกาป้ายนี้นะแม่นะ BUC หกหนึ่งสาม ยี่สิบห้า อยู่ โอ้กลับหัว อ๋อ ป้ายคืออีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมได้ได้ได้แล้วใช่ไหมคะอ่า จะเป็นป้ายนี้ค่ะแม่ค่ะ หกหนึ่งสาม ยี่สิบห้า อยู่นะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตดูป้ายเออเดี๋ยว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 เอาป้ายให้ดูไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ มาแล้วจ้ะแม่ ป้ายนี้ค่ะ ป้ายนี้ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ยี่สิบห้ากิโลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถุงนี้นะคะ น้ำน้ำหนัก ยี่สิบห้ากิโล ราคา ห้าพัน บาท จำนวนชิ้นเราขออนุญาตประมาณการนะแม่ๆนะ อ่า สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ คุณลูกค้าขาประมาณการนะ ต้นทุนประมาณ สิบเจ็ด บาท สิบแปด บาทนะจ๊ะ ป้ายนี้แม่ ป้ายนี้เด้อ อ่า ป้ายนี้รหัสนี้นะจ๊ะ เป็นน้องหมาน้องแมว พันธุ์ต่างๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ พุดเดิ้ลพลอย พุดเดิ้ลนะ ชิซู ชิวาว่านะลูกค้า หรือจะเป็นหมาบ้านหมาไทย ทั่วๆไปได้หมดเลย โกดงโกลเด้นได้หมดเลยจ้ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับน้องหมาของเรา ตัวนี้น่าจะเป็นแบบว่ากันแบบ อ่า
กันฉี่
กันฉี่กันแบบว่าน้องหมาแบบว่า อ่ามีรอบประจำเดือนหรือเปล่านะ
กัน
ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับตัวนี้ อ่ะ ตัวใหญ่ๆเหมือนเนื้อผ้าร่มจ้ะ แบบนี้ก็มา อ่ะ กล้องได้อยู่ใช่ไหมคะ ใกล้ๆอยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ คุณลูกค้าค่ะราคาสุดคุ้มสุดประหยัดค่ะ อ่า ราคาสุดคุ้มสุดประหยัดอีกนิดหนึ่งได้ไหม อีกนิดหนึ่งจ้ะมิน เพราะว่าจำนวนชิ้นเขา เหมือนมันไกลไปนิดนึง ขออนุญาตขยับกล้องเข้ามาอีกนิดนึงจ้ะแม่แม่ค่ะ ราคาสุดคุ้มสุดประหยัดนะแม่แม่ค่ะ ขอดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ จ้ะ ราคาสุดคุ้มสุดประหยัดค่ะแม่แม่ค่ะ ราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า น้องหมาน้องแมว หรือจะเป็นแบบว่ากระรอก กระต่าย
ชูการ์
อ่า ชูก้านะแม่แม่นะ สารพัดพันธุ์มาเลยเด้อ เอฟได้ เอฟกันเลยจ้ะ คุณลูกค้าค่ะ เอฟได้ เอฟกันเลยนะคะ สุดคุ้มเลยอ่ะแม่แม่บอกเลยซันตาคงตะคอสแบบนี้ก็มีมานะซันตาคลอสแบบนี้ก็มีมา ต้นทุนต่อชิ้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ประมาณ สิบเจ็ด บาท อุ้ยใหม่อยู่นะเนี่ย ใหม่อยู่เนาะ มีเบาะด้วยนะ เกี่ยวกับน้องหมา คุณลูกค้าค่ะ เกี่ยวกับน้องหมาแม่ โอ้โห น่ารักจัง อ่า ไหมพรม ไหมพรมแบบนี้ก็มาจ้ะแม่ ไหมพรมแบบนี้ก็มาแล้วเป็นป้ายห้อยมือหนึ่งจ้ะ อันนี้ไซส์ประมาณไหนนะ น่าจะเป็นไซส์ ไซส์หมาน้อง หมาโตๆนิดนึงอะแม่ เป็นไหมพรม ตัวนี้จะเป็นรวมผ้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รวมผ้า ไหมพรม ผ้าร่ม สเวตเตอร์ ผ้ายืด มีมาหมดแม่ มีมาหมดเลยนะ บอกเลยอะว่าคุ้มอะ คุ้มจริงคุ้มจังอะ คุณลูกค้าค่ะ คุ้มๆกันเลยนะ กับงานน้องหมางานเมกาของเรา มีเบาะด้วยนะแม่แม่ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะ เบาะก็ดีนะ มีเบาะด้วย ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่มีน้องหมานะ บ้านหนึ่งนะ มีประมาณ สี่ห้า ตัว มีตั้งแต่ไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะแม่ คะกันนะ แอลแนะนำเลย เอาถุงนี้ไปใส่เลย ดูคุณลูกค้าขาเป็นเหมือนน่ะคล้ายๆกับแฟนซี คุณลูกค้าเป็นแฟนซีค่ะ เป็นจระเข้ค่ะแม่ โอ้เป็นปลาฉลาม อ่า เป็นปลาฉลามค่ะ ขอโทษค่ะ เป็นปลาฉลามแบบนี้ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ตัวใหญ่นิดนึงนะ สำหรับไซส์นี้นะคะ ไปต่อที่คริสต์มาสค่ะแม่ คริสต์มาสนะ คริสต์มาสใหญ่ๆนิดนึง มีขาให้ด้วยแบบนี้ก็มีมา ราคา ห้าพัน บาท ซื้อสี่ กระสอบค่ะแม่ ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาท ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วย ซื้อเยอะลดเยอะนะแม่นะ อุ้ยอันนี้เพิ่มความอุ่นได้แน่นอน นี่ เอาไปจัดเซตขายก็ได้ ไซส์ใหญ่ขายไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กขายไซส์เล็กก็ได้ หรือสิบถุงค่ะแม่ ลดทุกถุง ราคา ห้าพัน เกรด เอ เราว่าคุ้มนะแม่ แต่ถ้าซื้อสิบถุงนะ ลดทุกถุงกันเลยนะจ๊ะ อ่ะมีขาให้ด้วยจ้ะ แบบนี้มีขาให้ด้วยนะคะ หรือจะเป็นแขนสั้นค่ะ มีหมวกเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้ก็มาค่ะแม่ อ่า แบบนี้ก็มาค่ะ ถ้าเป็นน้องหมาส่วนมากของเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงด้านตรงนี้นะ หน้าท้องตรงนี้เขาจะโล่งๆ เพราะว่าเวลาน้องหมาเยี่ยวน้องหมาฉี่นะแม่เนาะ เพื่อความสะดวกสบายของน้องเขาด้วย แล้วก็ตรงนี้นะแม่นะไม่ได้ขาดนะ เขาเป็นเชือกผูก อ่า ที่สามารถ อ่า ให้ดึง ให้ดึงน้องหมานะแม่นะ พาจูงพาดึงน้องหมานะ อ่ะ สไตล์แบบนี้ก็มีมานะคะ อ่ะ เป็นแบบนี้ก็มาจ้ะแม่ เป็นตีนตุ๊กกงตุงตีนตุ๊กแก่นะ ตีนกับกงกับแก่นะแม่นะ ขี้กระเกียมมาเหมือนได้แม่เด้อ อุ้ยสวยอะ เป็นเหมือนหนังค่ะ ตัวนี้เป็นแฟชั่นเหมือนหนัง ขอใหญ่ๆนิดนึงแต่ว่าเหมือนพันปักค่ะ นี่พันปักประมาณนี้ค่ะ พุดเดิ้ลผ้ายืดผสมคัตตอน คริสต์มาสมีขาให้ด้วยแม่ มีขาให้ด้วย แบบนี้ ดูเข้าใจกว่าหรือแบบนี้เข้าใจกว่า แบบนี้เข้าใจกว่าเนาะว่าเป็นทรงแบบไหนเนาะอ่าเป็นทรงนี้นะแม่นะขออนุญาตให้โชว์ดูด้านข้างแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อผ้ายืดค่ะแม่แล้วมีแบรนด์ด้วยจากตัวนี้นะคะสวยๆค่ะออกเป็นสเวตเตอร์นิดหนึ่ง ตัวนี้เป็นยีน เป็นเอียมอุ้ยน่ารักมาก อ่าด้านบนเป็นผ้ายืดค่ะแม่เป็นเหมือน bodysuit เป็นเอียมค่ะน่ารักน่ารักค่ะต้นทุนต่อชิ้นสิบเจ็ดบาทเท่านั้นจ้า น้องหมาน้องแมวกระต่าย กระรอก อะไรคูๆนะ
Sugar Glider
ชูก้า ได้หมดคุณลูกค้าขาเล็กๆจิ๋วๆก็มาพันเล็กๆก็น้องกระตงกระต่ายได้หมดแม่แต่ว่าส่วนมากของเขาจะเป็นน้องหมานะหลักๆเลยจะเป็นน้องหมาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสนใจก็ เอฟ ได้เลยจ้ะแม่ค่ะราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นขอตัวใหญ่ๆนะคะสกรีนแน่นๆเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์น้องหมาบ้านเรานะแม่แอลว่าทันสมัยนะ จากดูจากทั้งแบบว่าทั้ง Facebook Facebook ที่ตรง TikTok เนาะ น้องหมาบางบ้านนะแม่ใส่เสื้อตลอด ยิ่งเป็นช่วงนี้หน้าฝน แล้วน้องหมานะแม่เก้าสิบเกือบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นอนห้องแอร์ น้องหมาบางบ้านนะแม่ปิดแอร์นะนอนในตู้เย็น อ่านอนในตู้เย็นนะแม่มีนะมีนะอ่าน่ารักน่ารักค่ะคุณลูกค้าค่ะแบบนี้ค่ะเป็นแนวกระโปรงนะคะอ่าน้องหมาตัวผู้หญิงนะแม่นะอู้ยเป็นเหมือนกำมะหยี่อ่ะตัวนี้ใหม่มากต้นทุนสิบเจ็ดบาทขายเท่าไหร่ดีเจ็ดเก้าเอาไปซักใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆแต่ว่าตัวนี้เป็นรวมผ้าแม่ไหมพรมค่ะ ไหมพรมเยอะไหม แล้วแต่ถุงแล้วแต่กระสอบนะแม่นะไม่ได้แยกจนละเอียดเกินนะแม่นะว่าต้องไหมพรมกี่ตัวสเวตเตอร์กี่ตัวยืดกี่ตัวแม่ตัวนี้รวมโอเคแล้วดีแล้วแม่หลากหลายหลากสไตล์คุณลูกค้าอยากได้ไหมพรมเยอะๆแอลแนะนำให้ซื้อสี่ถุงคุณลูกค้าอยากได้เนื้อผ้ายืดเยอะๆแอลแนะนำให้ซื้อสี่ถุงคุณลูกค้าอยากได้คริสต์มาสเยอะๆแนะนำสี่ถุงซื้อเยอะจำนวนชิ้นจะได้เยอะแน่นอนแม่อ่าอันนี้ก็จะเป็นของคล้ายๆกับฟักทองนะแม่นะนี่น่ารักน่ารักหมาหมาใหญ่ๆนิดนึงนะคะยูนิคอร์นไหม เป็นเหมือนลูกฟูกกำมะหยี่อะแม่อุ้ยน่ารักมากด้านหน้าจ้ะแม่ ด้านหน้าค่ะเป็นเหมือนแฟนซีค่ะแต่ว่าเป็นเนื้อผ้าเหมือนลูกฟูกเป็นยูนิคอร์นค่ะแม่มีหัวด้วยมีขาด้วยมีหางด้วยจ้า แบบแฟนเป็นแฟนซีแบบนี้นะแม่ร้อยเก้าเก้าสองร้อยเจ็ดสิบขายได้เลยเปิดร้านน้องหมา เปิดร้านตัดขนสัตว์ทั่วไป อาบน้ำน้องหมาน้องแมว หรือขายอุปกรณ์เกี่ยวกับน้องหมา ขายกรงน้องหมาขายยาน้องหมารักษาสัตว์อยู่แล้วเอาไปค่ะเอาไปเสริมไปแจมได้คุณลูกค้าขายได้เลยแต่แอลอยากให้ขายคู่กันได้ไหม ว้ยอยากได้หนังสือพิมพ์จากโลได้เนาะ หนังสือพิมพ์แต่บ่ฮึ ล่องน้องหมาน้องเหี่ยว สิมีคนไปเอาให้จัง จักแพ็คเดี๋ยวบ่ฮื้อ ไปเอาหนังสือพิมพ์ให้จักจักก้อนเนี่ยจักแพ็คเนี่ยจักแพ็คละสิบโลเนี่ยคุณลูกค้าขาแอลมีแล้วเดี๋ยวแอลไปเอาหนังสือพิมพ์มาให้ ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะแม่ น้องหมาน้องแมวนะบ้านไหนที่เลี้ยงนะแอลหาวิธีงบประหยัดสุดคุ้มสุดประหยัดมาให้แล้วแม่เอาหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นมือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานคุณลูกค้าขาซื้อไปเลยนะเราขายขั้นต่ำสิบโลนิดๆนะขายตามจริงนะแม่นะสิบโลนิดๆนะแม่นะกิโลละยี่สิบห้าบาทคุณลูกค้าขาซื้อเยอะลดเยอะจ้ะแม่เปิดร้านทำอู่อยู่แล้วนะแม่นะเปิดร้านเกี่ยวกับสอนศิลปะปลูกมะม่วงอยู่แล้วช่วงนี้ทุเรียนมาแรงมาเร็วมาแรงแม่นะเอาไปลองทุลงทุเรียนแม่ปลูกถั่วฝักเขียวฝักยาวได้หมดแม่ห่อฝักโค้งฝักเขียวได้หมดแม่ยิ่งเป็นน้องหมาน้องแมวแม่น้องกระลงกระรอกนะแม่นะ แผ่นรองเยี่ยวน้องหมาแผ่นหนึ่งประมาณการเคยซื้อถูกสุดนะแอลก็เลี้ยงหมานะแม่ สิบเจ็ดบาท มาค่ะคุณพี่คุณพี่คำนวณคุณพี่คำนวณขอบคุณค่ะคุณพี่คำนวณ ที่รองขี่น้องหมาน้องแมวนะแม่ถ้าเป็นบางที่นะเราอยากเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมจ๊ะอันนี้ขออธิบายนิดนึงเวลาเราอยากเลี้ยงสัตว์เนาะ อ่าแผ่นหนึ่งนะแม่แอลให้ตีให้เลย ถ้าหมาตัวหนึ่งนะใช้ประมาณสองแผ่นวันหนึ่งนะแม่สิบเจ็ดสองเท่าไหร่ค่ะสามสิบสี่มันบ่ค่ะสามสิบสี่บาท วันหนึ่งนะแม่แม่จะแม่จะใช้ที่ที่แอลเคยใช้กับน้องหมานะน้องหมาอยู่ที่บ้านนะ อ่าสองอ่าสองแผ่นแผ่นละสิบเจ็ดบาทคือถูกสุดถ้าแพงสุดคือแผ่นละยี่สิบสองบาทคุณลูกค้าขาสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ด สอง สามสิบสี่แอลหมดตังไปแล้ววันหนึ่งสามสิบสี่บาทอันนี้เป็นห้องเช่าก็ได้หรือคุณลูกค้าขาบางทีนะเราอาบน้องหมูน้องหมาเอาไปลองอ่ากงนะแม่นะหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นมือหนึ่งจ้ะแม่ หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นมือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานอันนี้แพ็คนี้ประมาณสิบโลนิดๆสิบโลนิดๆจ้ะแม่เวลาเราเอาออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่ มือหนึ่งนะแม่เด้อญี่ปุ่นนำเข้าไม่ต้องกลัวสินค้าขาดเรามีมาเรื่อยๆบริษัทบัคของเรามีมือมือหนึ่งอย่างเดียวคือหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นมือหนึ่ง แบบนี้แม่ อ่านได้เลยจ้าเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะแม่นะ ล่าสุดมาขายแล้วล่าสุดมาขายแล้วหนึ่งมาจะขายหนังสือพิมพ์แล้วดูค่ะแม่ค้าไซ ลองได้เลย ลองเยี่ยวก็ได้ลองขี่น้องหมาน้องแมวก็ได้กระตงกระต่ายได้หมดค่ะแม่แนะนำนะคะเอาไปคู่กันเอาน้องหมาไปสักอ่าสี่ถุงได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทนะแม่นะแล้วก็หนังสือพิมพ์ไปด้วยนะสักสิบโลยี่สิบโลนะจ๊ะ
มีลูกค้าสอบถามมานะคะ เสื้อยืดขาวมีไหมคะ
ยืดสีขาวตอนนี้ของ เดี๋ยวจะเข้าอีกทีนึงหมดอยู่จากคุณพี่คำตอบแรกหมดเนาะตอนนี้เสื้อขาวหมดขาวเราจะมีเป็นเกรด A ราคา แปดพัน บาท เกรด B ราคา สี่พัน บาทของจะเข้าประมาณยี่สิบเจ็ดนี้จ้ะคุณพี่จ๋าคุณพี่อะไรเอ่ยนะจ๊ะ
คุณพี่เขาชื่อเฟซว่าผ้าคีริ้วหอ
อ่าคุณพี่ภาคีริ้วห่อทองจ๋าของจะเข้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเกรด A ก็มีเกรด B ก็มีนะจ๋าคุณพี่ขาแต่ตอนนี้เด้อคุณพี่ขาเอาน้องหมาไปขายอู้พันอะไรดีคะแพรเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยแพร พันโอ้ยพันหนึ่งเอาไปต่อที่คริสต์มาสค่ะคุณลูกค้าขาซันตาคงตะคอสนะคะแบบนี้น่ารักน่ารักบางตัวค่ะสามารถเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ได้คุณพี่ขาทักหาพนักงานขายนะหรือว่าจะเป็นเบอร์นะจ๊ะคุณพี่ที่สอบถามเสื้อขาวเข้ามานะจ๊ะ ป้าหนังสือพิมพ์ก็ขาย คุณพี่น้องหมาก็ขายคู่กันได้เลยคุณพี่ขากดไลค์กดแชร์ให้แอลนิดนึงนะคุณพี่ขาเข้ามาแล้วนะจ๊ะ อุ้ยดูค่ะพี่ ไซส์นะ อ่าเป็นเหนืออ่าเป็นเหมือนผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะตัวนี้ค่ะผ้าร่มค่ะแม่แต่ตัวนี้นะขาดแต่ว่าก็สามารถใส่ได้ปกตินะ ขาดนิดหน่อยนะแม่นะเป็นผ้าร่มค่ะเป็นแนวทหาร เป็นเหมือนอ่าแฟนซีค่ะแม่ออกแนวเป็นสาวกระโปรงนะเป็นลูกไม้เป็นแฟนซีค่ะไซส์เล็กจิ๋วๆเหมือนอ่าพุดเดิ้ลจ้ะแม่อ่าเป็นรูปกระโหลกจ้ะแม่เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์จ้ะไซส์ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะแม่นะตอนกลางคืนสะท้อนแสงนะรูปภาพแบบนี้ขอเป็นมือหนึ่งค่ะแม่นี่พันนี้เลยนะต้องใส่พันนี้หรือเปล่าแต่เสื้อน้องหมานะขอให้สามารถสวมใส่ด้วยกันได้พันไหนๆก็ใส่ได้แต่น้องหมานะแม่นะใส่ตัวใหญ่ได้บางทีเอาเชือกรัดตรงนี้ให้เขาสามารถปรับไซส์ได้ด้วยนะแม่แม่นะอ่ะห้าอ่ะสี่กระสอบได้สักพันหนึ่ง ซื้อเยอะลดเยอะจ้ะแม่แม่อู้ดูค่ะไซส์เล็กๆจิ๋วๆเป็นแนวกีฬาค่ะแม่แนวกีฬาค่ะเป็นแนวเสื้อกีฬาค่ะ ไซส์เล็กๆค่ะแม่แบบนี้ก็มีมาเป็นเหมือนกันหนาวผ้าฟิตค่ะแม่ด้านหลังนะมีซิปให้รูดด้วยปิดไปทั้งขาขอพอดีตัวนะแม่นะเล็กไม่ได้แม่ใหญ่ไม่ได้นะตัวนี้นะไซส์พอดีพองามแล้วก็เป็นกันหนาวผ้าฟิตด้วยจ้ะอุ้ยน่าจะอุ่นเลยไปต่อค่ะแม่นี่ไซส์เล็กจิ๋วๆพุดเดิ้ลพลอยเล็กๆนะแม่นะหรือจะเป็นชิวาว่าก็ได้ผึ้งน้อยผึ้งไม่ได้น้อยนะแม่ใหญ่นิดนึงนะอ่าโกดงโกลเด้นนะแม่นะตัวใหญ่ๆพันหมาบงหมาบ้านนะได้หมดเลยนะจ๊ะขอใหญ่ๆแฟนซีนะแม่นะตัวนี้นะต้นทุนสิบเจ็ดบาทต่อยอดได้เลยจ้ะอ่าไปต่อค่ะแม่ แบบนี้ก็มาค่ะผึ้งน้อยมาอีกแล้วค่ะ เป็นเหมือนผ้าร่มกันฝนจ้ะช่วงนี้หน้าฝนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยคุณลูกค้าค่ะกันฝนนะแม่นะผึ้งน้อยนะ หมาบ้านได้ พันทั่วๆไปได้ ปักได้ค่ะแม่ ไหมพรมจ้านอนในห้องแอร์ค่ะ ไหมพรมค่ะ ไหมพรมค่อนข้างเป็นงานฝีมือค่ะ ตัวหนึ่งนะ ขายได้ราคาค่อนข้างดีเลยแม่ แล้วทำยากนะแม่ดูค่ะ ไหมพรมสวยๆสีชมพูหวานมาเลยจ้ะแม่ ไปต่อที่ไหมพรมค่ะแม่ ไซส์เล็กนิดนึงค่ะ ไหมพรมแบรนด์ยี่ห้อติดตรงนี้นะ ด้านในก็เป็นบุบอุ่นๆอ่ะ เพิ่มความอบอุ่นให้น้องค่ะ ถึงจะเป็นด้านนอกคันคาย แต่ด้านในไม่คันคายนะแม่นะ ไหมพรมนะจ๊ะ ไปต่อที่บุบนวมค่ะแม่ ขอไซส์ใหญ่นิดนึงจ้า สี pink gold ค่ะแม่ บุบนวม ด้านในอุ่นๆ หมวกมีฟุ้งฟิ้งค่ะแม่ สี pink gold เลิศๆจ้า ไปต่อค่ะแม่ โอ้โหสำรีจ้ะ สำรีแต่ว่าไม่ไม่คันไม่คายนะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ตุ๊กแก ฉลาม ปลาฉลามค่ะแม่ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านข้างเป็นแบบนี้ ปลาฉลามค่ะแม่ อ่าไซส์เล็กๆ จิ๋วๆนิดนึงค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะแม่ ซันตาคงตะคอสคริสต์มาสค่ะแม่ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปค่ะ ค่าทรงค่าไซส์ค่าแบบมีเบาะไหมจ้าพี่ตีจ๋า ยังไม่เจอเบาะ ถุงนี้ไม่ไม่ปนเบาะ แต่ส่วนมากเบาะบ้างไม่เบาะบ้างนะแม่นะ เบาะออกแนวกีฬาค่ะ เบาะบ้างไม่เบาะบ้างไม่ได้การันตีเรื่องเบาะนะว่ากระสอบไหนจะเจอเบาะเยอะไม่เจอเบาะเยอะ แต่อยู่ในนี้ราคา ห้าพัน บาทจ้า ต้นทุนต่อชิ้นค่ะแม่ประมาณการ สิบเจ็ด บาทจ้า เอาหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นมือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานไปขายคู่กัน ไปอ่าใส่งานคู่กันแม่ ใช้งานคู่กันได้เลย หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นไม่ผ่านการใช้งานนะจ๊ะ ไปต่อค่ะ คนแก่คนวัวอุ้ยตัวนี้เป็นของแจ๊บค่ะแม่ แบรนด์ตีตามมาเป็นของแจ๊บค่ะ เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์จ้ะแม่ ไม่หนานะสำหรับตัวนี้นะคะโอ้โห
มีลูกค้าสอบถามมีงานเดทเด็กไหมคะ
เดทเด็กมีเลยจ้ะคุณพี่ค่ะ เดทเด็กนะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนี้เดทเด็กนะบริษัทบัคนะมีเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี คุณลูกค้าค่ะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะแม่แม่นะเดทเด็กมีเลยนะ พร้อมส่งเลยจ้า อะไรจ้า กันหนาวผ้าฟิตค่ะแม่ ลูกกอกลูกกอกค่ะแม่ พุดเดิ้ลพลอยชิวว่าว่าแม่โอ้โหเอาตัวนี้คืองามแต่คือพี่ กันหนาวผ้าฟิตแม่ น่ารัก พี่ตีมีกระเป๋านำเด้เอาตังไว้ได้เลยเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาตังซ่อน
ที่ซื้อของ
เอาซื้อของได้กันหนาวผ้าฟิตแม่ อู้สวยๆจ้ะคุณพี่ขาเดทมีนะ คุณพี่นะ เฟอร์ค่ะ เฟอร์ค่ะ คุณพี่ อะไรนะจ๊ะ เอสไปให้น้องอ้อนล่าสุด น้องอ้อนต้องตัวนี้ค่ะพี่ อุ้ยใหญ่ไปค่ะพี่จี ลูกแอลใหญ่ใหญ่ไปตัวนี้ เชิ้ตค่ะ เป็นสำลีบางจ้ะแม่ แล้วก็เป็นกระดุมนะ แป๊กด้านหน้า อุ้ยหล่อๆเลยจ้ะคุณพี่ ไปต่อค่ะ รัวๆเลยจ้ะคุณพี่ค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปนกันไป คุณพี่ที่สอบถามเข้ามาเด็กเด็กแอลพร้อมจะส่งนะ คุณพี่ขาไซส์ลูกกอกเล็กๆ กวางเรียนเดียจ้ะแม่ กวางเรียนเดียจ้ะแม่ ป้ายห้อยมือหนึ่งจ้ะแม่ ต้นทุน สิบเจ็ด บาท ตัวนี้ขายเท่าไหร่ดี แอลให้เลย เจ็ดเก้า ไซส์เล็กๆ จิ๋วๆ มือหนึ่งจ้ะแม่ กวางเรียนเดียจ้ะแม่ โอ้โห วันนี้ไปโรงเรียนแล้วหรือยัง เป็นเด็กนักเรียนจ้ะแม่ ตัวนี้เป็นเด็กนักเรียนสวยเลย เป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่จ้ะแม่ อ่า น่ารักน่ารักนะ เป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่ ไซส์เล็กๆ จิ๋วๆค่ะแม่ เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ เป็นเสื้อนะ ท่อนล่างไม่อุ่นนะแม่นะ อ่า เป็นไหมพรมจ้า เป็นงาน อ่า ฝีมือ แล้วเป็นแบรนด์ด้วย ไซส์เล็กนิดนึงจ้ะแม่ นี่เล็กๆนิดนึงนะ ไหมพรมสายหวานค่ะแม่ แม่เสือสาวจ้า เล็กๆ เนื้อผ้าสเวตเตอร์ อันนี้น่าจะเป็นรองแบบว่าเวลาน้องเขามีประจำเดือนนะแม่นะ นี่ประมาณนี้นะ อาจจะมีมาบ้าง อ่า เป็นของดิสนีย์มิกกี้เมาส์ค่ะ ดิสนีย์มิกกี้เมาส์ค่ะ ไซส์เล็กนิดนึง แต่ว่ายืดได้เยอะนะแม่เด้อ ถ้าเป็นไหมพรมนะ ไหมใหม่ ขายเท่าไหร่ดี แบรนด์นะแม่นะ ต้นทุน สิบเจ็ด บาทตัวนี้ ร้อยเก้าสิบ สองร้อย ได้เลยจ้า สีชมพูหวานแหววค่ะแม่ น่ารัก น่ารักแบบนี้ อันนี้เป็นแกะหรือวัว วัวนะแม่นะ มีหางให้ด้วยจ้ะแม่ อ่า อันนี้เป็นบุบนวมแต่ว่า ว้าย คุณแม่ ว้าว ว้าว ว้า แม่ อันนี้ว่าหน่อยเด้อแม่เด้อ อันนี้งัวหน่อย อันนี้งัวใหญ่เด้อแม่ คุณ คุณ คุณแม่คุณลูกนะ ไซส์เล็กๆ จิ๋วๆ ไหมพรมค่ะแม่ งานฝีมือนะจ๊ะ แฟชั่นผ้าร่องค่ะแม่ มีขาด้วยจ้า ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปแนวกีฬาค่ะแม่ อ่า อากาศร้อนอากาศหนาวสามารถสวมใส่ได้เลย ขอไซส์หวานค่ะแม่ คริสต์มาสก็ได้ ซัน อะไรนะ คริสต์มาสได้ ซันตาคลอสได้หมดนะแม่ สายหวานน่ารักน่ารักนะจ๊ะ ไหมพรมค่ะ เป็นรูปเห็ดค่ะแม่ โอ้โห น่ารักแท้ มัดย้อม เป็นบุบนวม อุ่นแน่นอนด้านในของเขา เป็นตีนตุ๊กแกจ้ะแม่ ดูค่ะ เลิศเลิศอุ่นแน่นอน บางชิ้นนะแม่ไม่ต้องทำอะไรขายได้เลย แต่ว่ากลิ่นน้องหมาเนาะ มือสองอาจจะมีกลิ่นบ้างนะแม่นะ เอาไปทำความสะอาด ไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆนะแม่นะ เหมือนที่เอาแจ้งนะ ขายในเพจก็ได้ ขาย Facebook ที่ตรง TikTok ได้หมดเลยนะเชื่อได้เลยว่าบ้านหนึ่งอ่ะ บางทีมีหมาสี่ห้าตัว บางทีนะแม่ ร้านอ่าเป็นคล้ายๆกับคอนโดคอนโด เปิดเป็นแบบห้องเช่าห้องเช่าน้องหมาเขาเลี้ยงกันเยอะนะแม่เป็นที่นิยมสำหรับบ้านเราเนาะน่ารักน่ารักเป็นบุบนวมตัวนี้ทำราคาได้เลยค่ะคะแนนเต็มสิบนายให้เก้าสิบเก้าจุดแอลให้สิบคะแนนเต็มสิบให้เก้าจุดเก้าเก้าเลิศบุบนวม ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปแล้วมีเป็นกระเป๋าด้านหลังด้วยสามารถใส่ตังค์ได้ด้วยน่ารักน่ารักนะจ๊ะไปต่อที่กันหนาวผ้าฟิตค่ะแม่ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปค่ะนี่น่ารักน่ารักค่ะเป็นผ้ายืดเป็นแนวกระโปรงจ้ะแม่เด็กหญิงนิดนึงนะไซส์เล็กๆนะจ๊ะ เล็กใหญ่ประปนกันไปสารพัดน้องหมา พันธุ์ต่างๆมารวมอยู่ในนี้จ้ะแม่มีพันธุ์อะไรบ้างรวมอยู่ในนี้เลยแต่แย่เหี้ยคักบ่มีเด้อไงคักคักบ่มีเด้อแม่เด้อพันธุ์ต่างประเทศเราไม่มีนะมีแต่พันธุ์ไทยทั่วๆไปอันนี้สายเข็มขัด อ่าสายเข็มขัดนะแม่สายเข็มขัดแบบนี้อาจจะ เมื่อหนึ่ง เปลี่ยนคำเบาคุณลูกค้าค่ะขายได้ราคาด้วย ใส่เข็มขัดแพงนะแม่นะแต่ตัวนี้แน่นดีปึ๊กเลยเอาใส่เข็มขัดแบบนี้ก็มีค่ะเนื้อสเวตเตอร์แบบนี้ก็มาจ้ะแม่ ฮาวายค่ะฮาวายค่ะสเวตเตอร์จ้า ผ้ายืดค่ะไหมพรมค่ะแม่เล็กๆจิ๋วๆโอ้โหลูกกอกมากแม่ เล็กๆนะ น่าจะคลอดแล้วก็ใส่เลยอะไหมพรมค่ะอันนี้เป็นคอเต่านะแม่นะคอเต่าก็ได้คอปีนก็ได้นะเป็นแฟชั่นคอเต่าค่ะ ไหมพรมค่ะแม่เลิศๆจ้ะ ไหมพรมสีชมพูค่ะบุบนวมสีเขียวค่ะแม่เหนียวซับมาเลยจ้ะด้านหน้าของเขาเป็นแบบนี้เป็นตีนตุ๊กแก อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นบ้านบ้านเราแบบอ่าอะไรนะพันธุ์อะไรนะ เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะคะแม่ ก็ถือว่าไม่ใหญ่ค่ะพี่ตีถ้าพันธุ์ใหญ่ๆจริงๆอ่ะ ถ้าพันธุ์ใหญ่ๆอันนี้คือใหญ่สุดคุณคุณพี่ขานี่คืออ่าน่าจะใหญ่สุดนะแต่ว่าถุงอื่นไม่แน่ใจว่าจะใหญ่ประมาณไหนนะ อ่าโกลเด้นก็ใหญ่นะถ้าเขาใหญ่จริงๆโกลเด้นใหญ่นะ ลาบราดอร์โกลเด้นแต่ว่าใหญ่ๆจริงๆอ่ะเหมือนลูกวัวค่ะพี่ตีอันนั้นไม่มีนะที่เหมือนพันธุ์ต่างประเทศไม่มีใหญ่ขนาดนั้นนะอันนี้แทบจะเจอใหญ่สุดนะพี่นะ อ่ะใหญ่สุดจะประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นบุบนวมแต่ว่าใหญ่ๆพี่ตีหาไซส์ยากนะน้องหมาไซส์เล็ก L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  เห็นเขาขายนะแค่ผ้ายืดธรรมดานะพี่แปดเก้าเก้าเก้าแต่ตัวนี้เป็นบุบนวมและเป็นเจอไซส์ใหญ่มานะพี่ดูค่ะ แอลว่าราคาน่ะขายตัวละสองร้อยยังได้อะแม่ พันใหญ่ๆนะอันนี้ก็ใหญ่นะแม่นะ นี่โกลเด้นตัวใหญ่ๆค่ะแม่ใส่ได้ มาเลยจ้ะคุณพี่โกลเด้นใหญ่ๆนะอันนี้คือใหญ่นะพี่นะใหญ่เหมือนพันแบบตัวเหมือนลูกวัวใหญ่ๆเหมือนบ้านต่างประเทศไม่มีนะพี่นะใหญ่ๆอย่างมากก็โกลเด้นนะคะคุณพี่ค่ะอ่าน่ารักอู้ อบอุ่นมากแบบนี้ทำราคาได้เลยคุณพี่ดูค่ะ สวยเลยอะราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ ราคา ห้าพัน บาทจ้า เอาหนังสือพิมพ์ไปด้วย เอาหนังสือพิมพ์ไปด้วยคุณพี่ค่ะ เอาหนังสือพิมพ์ไปด้วย ญี่ปุ่นมือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งาน อันนี้เป็นกบไหมจ๊ะ น้องกบเคโลสีเขียวเหนียวซับจ้า อันนี้อะไรกวางเรนเดียร์น้องกวางค่ะ อันนี้ไซส์ไหนต้องใส่ไซส์นั้นนะแม่เดี๋ยวพอเขาเป็นขาเด้อเขาเป็นขาเด้อน่ารักมาก อันนี้อะไรจ๊ะ สตีฟ สตีฟค่ะแม่ ด้านหน้าอยู่อย่างนี้จ้า ด้านหลังสตีฟค่ะแม่ โอ้โห สตีฟก็มา ผึ้งน้อยค่ะ ไม่น้อยนะพี่นะ ผึ้งค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ เป็นแฟนซีแบบนี้นะคุณพี่ ต้นทุนประมาณการ สิบเจ็ด บาท ขายเท่าไหร่ดี ขายเท่าไหร่คะ แพรบอกร้อยห้าสิบ มิ้นบอกว่าสองร้อย แอลว่าสองร้อยได้ ร้อยห้าสิบได้เอาเร็วๆ แล้วมันเป็นคริสต์มาสแม่ มันเป็นแฟนซีอ่ะ มันเป็นเหมือนคริสต์มาสอะดูค่ะ น่ารักมากอย่างเงี้ยแม่ เหมือนผึ้งน้อยอย่างเงี้ยสวยๆ หมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ อันนี้เราก็รีวิวให้คุณลูกค้าดูประมาณการนะแม่นะ เรื่องรายละเอียดยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้านะ ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งสตีฟ สตีฟ แม่ลูกเขาหรือเปล่า นี่สตีฟมีแม่ลูกนะแม่ อ่าผ้ายืดค่ะ สเวตเตอร์จ้ะ อันนี้นะบางที อันนี้เป็นผ้าร่มค่ะ ช่วงฤดูฝน บางทีอาจจะหยิบไม่ให้ดูทุกตัวนะแม่นะ แล้วก็ดูอาจจะดูทรงค่อนข้างยากนะคะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดยังไงนะ เดี๋ยวแม่ให้คุณลูกค้าไปดูอีกรอบ เหนือใต้ออกตกส่งหมดค่ะ คุณลูกค้าขาจะอยู่ที่ไหนเราก็ส่ง กุ้งไหมจ๊ะ กุ้งเนาะ กุ้งเป็นแฟนซีน่ารักมาก เหนือใต้ออกตกส่งหมดค่ะ คุณลูกค้าขาค่าจัดส่งก็จะอยู่ประมาณการ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทสำหรับ ยี่สิบห้า กิโลของเรานะแม่นะ กุ้งมังกรใหม่มาก ไม่มีที่ติ ไม่มีตำหนิ จะอยู่ที่ไหนก็สามารถจัดส่งได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะ หรือว่าสามารถติดตามบริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไลน์ก็ได้ Facebook ก็ได้ หน้าเว็บไซต์ก็ได้ โทรสอบถามก็ดี หรือจะเป็นช่องทาง TikTok และก็ Instagram ค่ะ แม่แม่ขาได้หมดเลย หลากหลายช่องทาง อยากได้ด่วนได้เร็วได้ไวนะจ๊ะ แอลแนะนำให้โทร คุณพี่ที่สอบถามตัวเดทเด็กเข้ามานะจ๊ะ คุณพี่ขาเดทเด็กของเรายังมีนะ พร้อมจัดส่งเลยจากคุณพี่ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อสองกระสอบได้ส่วน หนึ่งพัน นะจ๊ะ คุณพี่ขา แอลฝากไว้ด้วยค่ะ คุณพี่ขา เผื่อคุณลูกค้ายังไม่รู้เนาะ ว่าบริษัทบัคของเรามีหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นมือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานมาให้แล้ว คิดเป็นกิโลกิโลละยี่สิบห้าบาทซื้อเยอะลดเยอะจ้ะแม่แม่ขา หรือจะซื้อร้อยกิโลก็ได้ อยากรู้ราคาเรทร้อยกิโลสามารถทักหาพนักงานขายได้ ไม่ผ่านการใช้งานคุณพี่ขา เปิดร้านอู่เปิดร้านอู่อยู่แล้ว เปิดร้านน้องหมาน้องแมว ทำความสะอาดน้องหมาเลี้ยงสัตว์ต่างๆ สอนศิลปะทั่วๆไป ห่อมะม่วงมะม่วงทุลงทุเรียนได้หมดจ้ะแม่แม่ หรือจะเป็นร้าน ร้านล้างรถก็ได้รองพื้นก็ได้นะแม่แม่นะเช็ดกระจงกระจกได้หมดเลยนะจ๊ะอ่ะสำหรับรีวิวนี้น้องหมางานเมการ้อย เอส พี ป้ายแฮมเบอร์เกอร์นะคะคุณลูกค้าคะขอบคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะจ๊ะสำหรับไลฟ์นี้ค่ะแอลขอบคุณค่ะ